สวัสดีครับนี่คิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้นำเสนอเรื่องของบิลโรซิมานะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลำพูนวอริเออร์โอเคแหละครับทั้งการยิงการจ่ายทุกอย่างอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนสมัยที่เขาเนี่ย peak ๆกับทางเชียงรายยูไนเต็ดหรือแม้แต่สมัยอดีตที่เขาเคยเล่นในลีกใหญ่ๆมาก่อน ด้วยปัญหาการบาดเจ็บด้วยด้วยเรื่องของตัวเลขอายุที่มันเยอะขึ้นด้วยนะครับและการไปอยู่ในลีกรองมันก็ทำให้เรื่องของสภาพความฟิตคุณภาพเกมมันแตกต่างจากไทยลีกหนึ่งแต่ด้วยประสบการณ์ของบิลโรซิมานะครับและการร่วมงานกับอเล็กซานเดร กาม่าที่รู้วิธีการใช้งานเขาก็ทำให้บิลโรซิมาเนี่ยกลับมามีประโยชน์ต่อทีมในช่วงเวลาอันรวดเร็วนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเราไม่โกหกกันข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เอาเป็นว่าทางฝั่งของเชียงใหม่ยูเนี่ยน่าจะยังจ่ายเงินเดือนให้กับบิลโรซิมาอยู่เพราะว่าเชียงใหม่กับลำพูนเนี่ยเหมือนเป็นทีม partner อยู่แล้วครับเรื่องนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้ดังนั้นลำพูนที่ต้องการกองหน้าตัวเป้าหลังจากพลาดได้ตัวอดิศักดิ์ไกรสอนซึ่งตัดสินใจเลือกไปอยู่กับตรังกานูทั้งที่จริงๆเนี่ยเกือบจะจบกับลำพูนไปแล้ว ทางกาม่าก็พยายามจะหากองหน้าต่างชาติที่เป็นพวกบราซิลแต่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กันทั้งเรื่องของหนึ่งนิสัยใจคอ เรื่องของอายุเรื่องของค่าเหนื่อย ที่ช่วงหลังเนี่ยนะครับลำพูนก็ลงทุนไปเยอะกับตัวต่างชาติรวมถึงตัวของกาม่าเองก็เป็นหนึ่งในการลงทุนของราชันโคขาวด้วยกาม่าเลยต้องเลือกของที่ใกล้ตัวไว้ก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครวิเคราะห์หรอกครับว่าบิลโรซิมาจะมาอยู่กับอเล็กซานเดร กาม่าอีกครั้งหนึ่งในวัยขนาดนี้เพราะตอนอยู่กับทางเชียงใหม่ยูเนี่ยโอเคอาจจะโดน drop ไปบ้างยิงประตูไว้น้อยบ้างแต่ดันไม่ถูกใจกุนซืออย่างน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมบิลโรซิมาชอบมาพร้อมโจทย์นี้ครับโจทย์ที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเขายังไหวอยู่และกาม่าก็ต้องการคนประเภทนี้ในการที่จะมาเล่นในแดนบนเพื่อเอาประสบการณ์มาช่วยและทำให้ลำพูนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นในการครองบอลและไม่เสียบอลเป็นตัวเชื่อมเกมข้อมูลพวกนี้ครับเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแล้วเราก็จะนำมาเชื่อมโยงและมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Facebook และก็ TikTok ของคิดไซโค้งนะครับในชื่อเลย Think Curve คิดไซโค้งส่วนเว็บไซต์นะครับ thinkcurve dot co สินค้าโกหมึกอุดหนุนกันด้วยนะครับสแกนตรงนี้เลยซื้อขั้นต่ำผ่านช่องทางนี้สองร้อยบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากชิมฟรีอยากจะลองดูว่าโกหมึกเป็นปลาหมึกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอร่อยขนาดไหนการันตีนะครับว่าใครไม่เคยกินกินแล้วบอกว่าอร่อยทุกคนนี่เลยช่องทางนี้ครับอยู่ในไลน์กลุ่มนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code นี้มีโอกาสได้ฟรีๆนะครับสัปดาห์ละสองเซตนะครับแจกให้ฟรีถึงบ้านอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของบิลโรซิมาเนี่ยผมอยากจะต่อยอดไปถึงการคัดเลือกตัวและวิธีการทำงานของอเล็กซานเดร กาม่าก่อนนะครับก็ถือเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์คุมทีมมาเยอะแยะเลยนะครับคุมทีมต่างประเทศก็เยอะในลีกแถบตะวันออกกลางหรือแม้แต่ ในเกาหลีใต้เนี่ยก็เคยทำงานมาจนได้ก้าวเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่มาแล้วด้วยช่วงเวลาการคุมทีมที่ยาวนานมันก็สอนให้กาม่าเนี่ยได้หนึ่งสิ่งที่เขาจะพูดเสมอนะครับเวลาทำงานสำคัญในการเป็นเฮดโค้ชเขาบอกว่าต้องทำให้ลูกทีมเชื่อใจให้ได้ก่อนเพราะว่าความเชื่อใจเชื่อมั่นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อมันเกิดขึ้นผลงานของทีมก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนยังไม่ต้องไปถึงเรื่องของแท็กติกอะไรเลยวิธีการทำงานของกาม่าแสดงออกมาในทุกๆงานที่เขารับนะครับในช่วงที่เขาเข้ามาคุมทีมในไทยลีกครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาสร้างตำนานพาทีมคว้าทุกแชมป์ที่ลงแข่งขันและจากนั้นเนี่ยชื่อเสียงของเขาก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างสำหรับบ้านเราและก็หลายคนเนี่ยรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งการมีดีกรีก็ทำให้กาม่ากลายเป็นกุนซือที่รับการยอมรับว่าสามารถทำทีมให้มีผลงานที่ดีขึ้นในระยะเวลาไม่นานนักเรียกง่ายๆว่าจูนปุ๊บก็ติดปั๊บทันทีครับกาม่าบอกว่าสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามทำคือทำให้ผู้เล่นทุกคนมั่นใจในตัวเองให้ได้ก่อนและผู้เล่นเหล่านี้ก็ต้องยอมรับในตัวเขาด้วยและเขาคิดว่านักเตะชอบการฝึกซ้อมของตัวเขาเองก็เลยพยายามสร้างความเข้าใจให้ทุกคนว่าการฝึกซ้อมแบบไหนจะเป็นยังไงและจะพยายามพูดกับนักเตะแบบตรงๆทุกเรื่องกาม่ายังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าเขาพยายามใช้วิดีโอเยอะแยะเลยเพื่อช่วยอธิบายให้ผู้เล่นเห็นภาพมากขึ้นเขาชอบพูดคุยกับผู้เล่นเป็นรายบุคคลและก็ชอบผลักดันนักเตะทุกคนและบอกว่าเขาต้องการอะไรสิ่งที่นักเตะทำได้ดีหรือไม่ดีต้องพูดความจริงใส่กันและไม่ต้องโกหกผู้เล่นเพราะว่าเขาเคยเป็นผู้เล่นมาก่อนและโค้ชหลายคนเนี่ยชอบโกหกเขาและทำให้เขารู้ว่าคนเป็นโค้ชจะหมดความน่าเชื่อถือทันทีภายใต้คำโกหกครับสมมุติถ้าเกิดว่ากาม่าไม่ชอบผู้เล่นคนหนึ่งเขาจะบอกตรงๆเลยว่าผมไม่ชอบคุณคุณย้ายออกไปได้เลย ผมไม่ต้องการใช้คุณไม่ต้องเสแสร้งครับแล้วเชื่อไหมครับสิ่งที่กาม่าเล่าเขาบอกว่านักเตะเหล่านั้นก็ชอบเหมือนกันเพราะบอกความจริงก็ทำให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้ไม่ต้องมากักกันนะครับนี่คือสิ่งที่กาม่าพูดเสมอในการทำงานของเขาการพูดคุยสื่อสารของกาม่าคือหนึ่งในวิธีการคัดสรรลูกทีมของเขาได้เป็นอย่างดีเพราะว่าการสื่อสารยิ่งมากเท่าไหร่ก็ทำให้รู้จักกันมากขึ้นเท่านั้นและหนึ่งในคนที่สามารถยกมาเป็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดก็คือกรณีการทำงานร่วมกันของกาม่ากับดาวยิงคู่บุญของเขาอย่างบิลโรซิมานะครับบิลเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะบราซิลในไทยลีกที่มีดีกรีไม่ธรรมดานะครับเคยเล่นในทีมใหญ่ๆที่บราซิลมากมายทั้งซานโตสโครินเทียนและก็อีกหลายทีมเจ้าตัวย้ายมาค้าแค่ในไทยลีกตอนอายุสามสิบสามแล้วครับมาอยู่กับราชบุรีในปี สองพั พันสิบแปด ตอนแรกเนี่ยหลายคนมองว่าอายุแล้วก็ร่างกายดูเหมือนบิลจะเป็นนักเตะที่หมดสภาพ เพราะเจ้าตัวเนี่ยรูปร่างดูท้วมๆหน่อยครับ และวิธีการเล่นก็แตกต่างจากตัวรุกบราซิลในไทยคนอื่นๆ ที่มักจะเป็นพวกมีความเร็วปราดเปรียวมากกว่าที่จะเป็นกองหน้าในแบบบิล ก็คือกองหน้าตัวเป้าในสไตล์ที่เรียกว่า Deep Lying Forward ครับ หรือว่ากองหน้าที่มีหน้าที่พักบอลและจบสกอร์เป็นหลักมากกว่าการเอาชนะดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งและก็สร้างสรรค์เกมด้วยเทคนิคส่วนตัว แต่สุดท้ายไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ บิลโรซิมาไม่ประสบความสำเร็จกับราชบุรีเพราะร่างกายของเขายังไม่สมบูรณ์พอครับ และยังปรับตัวกับฟุตบอลไทยไม่ได้ในช่วงเลกแรก จนทำให้เขาต้องย้ายมาอยู่กับทางเชียงรายยูไนเต็ดที่มีอเล็กซานเดร กาม่าคุมทีมอยู่ ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นครับ กาม่าเนี่ยเป็นกุนซือที่มักจะเลือกนักเตะบราซิลในรูปแบบของการ import เข้ามาก็คือดึงตัวจากต่างแดนมาเล่นโดยตรง ไม่เคยเล่นในไทยลีกมาก่อนนะครับ นั่นคือสิ่งที่กาม่าชอบทำ แต่สำหรับเคสของบิลโรซิมาเป็นกรณีที่แตกต่างออกไป เหตุผลก็เพราะว่ากาม่าได้เห็นและรู้ว่าเขาจะใช้งานบิลโรซิมายังไง ให้ได้ผลออกมาสูงสุดครับ เชียงรายในวันนั้นครับ มีนักเตะหนุ่มๆหลายคนแถมตัวรุกต่างชาติอีกคนก็เป็นสาย speed เทคนิค นั่นคือวิลเลียมเอริเกการได้กองหน้าตัวเป้าอย่างบิลเข้ามา จึงกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ทีมลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ และเมื่อมีบิลอยู่ข้างหน้า เกมรุกของเชียงรายก็สามารถสร้างความอันตรายได้จากทุกทิศทุกทางนะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากสตาฟของเชียงรายในยุคปี สองพันสิบแปด เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ บอกว่าหน้าที่หลักๆของบิลในมือกาม่าคือการพักบอล และด้วยความที่บิลไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วและความคล่องตัวขนาดเอาชนะแบบดวลกันหนึ่งต่อหนึ่งดังนั้นเมื่อเขาได้บอลในเกมรุก จะต้องมีตัวริมเส้นสองข้างขึ้นมาเพื่อช่วยทำทางอยู่ทุกครั้ง และเมื่อพื้นที่เปิดบิลก็จะอันตรายขึ้นทันที เพราะเขาเป็นคนที่วางเท้าดี จ่ายบอลแม่น และจบสกอร์เฉียบขาด ตอนที่บิลเล่นกับวิลเลียมเอริเก้จะได้เห็นภาพนี้ชัดมาก เพราะว่าพวกเขาทันกัน อีกคนฉีกออกข้าง อีกคนจะสลับเข้ามารอ tap in พูดง่ายๆคือจุดเด่นของบิลคือการเก็บบอลเอาไว้ แล้วไปต่อเอง หรือจะป้อนให้เพื่อนก็ได้ เขามีประสิทธิภาพทั้งนั้นในการเล่นทั้งสองแบบ จากคำอธิบายนี้จะเห็นได้ว่าบิลเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง หรือว่าทะลุทะลวงแนวรับด้วยตัวคนเดียวได้ แต่ถ้าเกิดคุณใส่เขาลงไปในทีมที่มีระบบการเล่นชัดเจน เขาจะกลายเป็น key man คนสำคัญของเกมรุกให้กับทีมทันที สิ่งที่อันตรายที่สุดของบิลคือการทำให้ผู้เล่นคนอื่นรอบตัวเขามีผลงานที่ดีขึ้นนั่นเองครับ หลังจากประสบความสำเร็จกับทางเชียงราย ทั้งกาม่าและบิลก็แยกทางกันไปพักหนึ่งจนกระทั่งไทยลีกเลกสองของฤดูกาลนี้ครับ ทั้งคู่ได้กลับมาทำงานร่วมกันที่ลำพูน โดยบิลในวัย สามสิบแปด ปีเนี่ยยิงไปแล้ว สาม ประตูจากทุกรายการ หลังย้ายมาร่วมทีมลำพูนวอริเออร์ โดยบิลในวัย สามสิบแปด ปีนะครับ เอาจริงๆ วิธีการเล่นของเขาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากนัก เหลี่ยมฟุตบอลที่เหนือชั้น แย่งบอลยาก การเปิดพื้นที่ การพักบอลของเขา ยังคงดูดีเหมือนเดิมเหมือนกับว่าอายุไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นในสไตล์ของเขามากจนเกินไปอย่างที่ใครๆคิดอีกอย่างสไตล์การเล่นของบิลนั้นก็เหมาะกับอายุของเขาด้วยนะครับคือการใช้คลาสฟุตบอลเล่นมากกว่าความแข็งแรงของร่างกายจังหวะการพิงจังหวะเบียดจังหวะปะทะดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเข้าใจเป็นอย่างดีว่าแต่ละครั้งควรจะใส่เต็มแค่ไหนจังหวะนี้ควรล้มเพื่อเอาฟาวล์ดีไหมจังหวะนี้ควรจะตัดฟาวล์ไปเลยเพราะป้องกันการโดนสวนกลับหรือว่าจังหวะไหนจะต้องจัดเต็มเพื่อเอาบอลมาให้ได้เพราะเป็นโอกาสในการสร้างเกมรุกครั้งสำคัญของทีมนั่นเป็นในผลที่กาม่ามองหานักเตะอย่างบิลมาเสมอในวันที่เขามีภารกิจสำคัญต้องทำครับกาม่าบอกว่าเขาดึงตัวบิลมาร่วมทีมเพราะรู้วิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับทีมนี่คือนักเตะที่แข็งแกร่งแข็งแรงและสำคัญที่สุดคือเขารู้ว่าจะยิงยังไงให้ได้ประตูกาม่าทำงานร่วมกับบิลมาก่อนและก็พบว่าบิลเป็นนักเตะที่เข้าใจแท็กติกอย่างแตกฉานแม้ตอนนี้อายุของเขาจะมากขึ้นกว่าเดิมบ้างนิดหน่อยแต่กาม่ามองว่าไม่ใช่ปัญหาบิลยังคงแข็งแรงดีเหมือนเดิมไม่เคยประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเลยแถมยังมีเกมให้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับเป็นเหตุผลโดยรวมทั้งหมดว่าทำไมอเล็กซานเดร กาม่าถึงเลือกบิลโรซิมาและบิลโรซิมาถึงตอบโจทย์วิธีการเล่นของลำพูนมาถึงตรงนี้ถึงแม้ว่าร่างกายของเขาผมยืนยันนะครับแข็งแรงจริงแต่ด้วยสังขารครับยังไงไม่ได้รวดเร็วเหมือนเดิม การฟื้นตัวไม่ดีเหมือนเดิมแต่บิลรู้ครับว่าพื้นที่ตรงไหนคือพื้นที่ที่เขาต้องไปยืนอยู่เพื่อสร้างโอกาสให้กับทีมโดยที่ลำพูนวอริเออร์ต้องใช้โอกาสไม่เปลืองในเลกสองนับจากตรงนี้จนถึงเกมที่เหลือเพราะทุกเกมมีความหมายกับพวกเขาตราบใดที่ยังหนี red zone ไม่พ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับตามช่องทาง YouTube Facebook และก็ TikTok ในชื่อ Think Curve คิดไซโค้งนะครับส่วนนี้ครับเว็บไซต์ thinkcurve dot co และสินค้าโกหมึกอุ่นหนุนก็ด้วยนะครับแฟนคลับทุกคนขอบคุณมากสำหรับการติดตามขอบคุณทุกยอดซื้อที่ซื้อเข้ามานะครับให้กับสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ของเราในทุกๆอย่างเลยของโกหมึกเนี่ยซื้อขั้นต่ำสองร้อยบาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและใครอยากชิมฟรีแบบนี้ gift set สัปดาห์ละสองเซตนะครับก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยหรือว่าใครอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินโกหมึกเขาจัดการให้ไม่มีคนได้ซ้ำอย่างแน่นอนเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ